คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณแพนจะมาพร้อมกับเหตุการณ์ตอนไปเที่ยวกับครอบครัวแต่ดันได้ห้องพักที่ติดกับศาลครับจนทำให้พบเจอกับเรื่องหลอนชวนขนลุกเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปสดสดร้อนร้อนๆครับเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณแพนกันเลยครับสวัสดีครับคุณแพน คุณแพน คุณแพนอยู่ไหมจ๊ะ อ่ะน่าจะหายไปลองติดต่อมาอีกทีหนึ่ง ทางทีมงานบอกว่าคุณแพนค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ดูเหมือนว่าติดต่อกลับไปที่สายของคุณแพนได้เรียบร้อย กลับไปที่สายคุณแพนครับคุณแพน คุณแพนครับเอ๊ะทำไมสายมันไม่มีเสียงเข้ามาเลยอ่ะ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เข้ามาเลยนะลูก อ้าว วางยา คุณถอดสายโทรศัพท์ผมออกคุณพลอยสัน คุณวางยาผมอะเนี่ย ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีสัญญาณเสียงเข้าเลยคุณแพนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณแพนขอโทษทีเมื่อกี้คือโดนขุงขิงวางยา
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออ แล้วเสียงจีดังด้วยเนี่ยขุงขิง ดังเลย เออทำไมถอดเราเอาถอดเราทำไมลูก มันมีเสียงจีอ่ะ เราถอดสายออกทำไมอ่ะ เออเนี่ยมันจะกวนนะเนี่ยลองดูสิลูก คุณคุณแพนสักครู่หนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
เพื่อเพื่อความแบบ smooth เออแต่เสียงจีดัง
ค่ะ <chuckles>
ดังดังเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนเล่าเรื่องไปอ่ะพอมันมีเสียงจีมันจะ ไม่ดี เออ อ่ะสลับสายแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับคุณผู้ชมผู้ฟังฮะ อ่า คุณแพนครับ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
โอ้ จีอ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวลองลองฟังเรื่องก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมผู้ฟังนะคุณแพนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
<chuckles> อ่าโทรจากสระบุรีค่ะ
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีคุณแพนกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะคุยกันครั้งแรก
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าส่วนมากจะเป็นย้อนหลังค่ะเป็นหลัก
คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ อนะฮะครั้งนี้คุณแพนมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นสดสดร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่แจ๊คเพิ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
เฮ้ย
เมื่อวันที่
เฮ้ย
สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเลย <chuckles>
โอเคโอเคเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นแน่นอนว่าสถานที่แห่งเนี้ยเขาเปิดบริการอยู่แน่ๆล่ะ
ค่ะ
ชื่อของสถานที่ตั้งของที่พักอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องระบุเลยนะครับคุณแพน
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวทางทีมงานฝากฝากบอกคุณแพนว่าค่อยๆเล่าไม่ต้องรีบนะ
ได้ค่ะ
น่าสนใจมากเลยไปเจอไปเจออะไรมาที่บอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนคุณแพน
<chuckles> ค่ะ ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
หนูได้จองที่พักไปที่ต่างจังหวัดที่หนึ่งอะค่ะ
ครับ
ค่ะ หนูก็ได้เดินทางไปกับครอบครัวก็ทั้งหมดก็ประมาณ แปด คนค่ะก็มีพี่สาวหนูกับพี่ชายประมาณ
อืม
สี่ คน แล้วก็มีหลานหนูอีก
อืม
สอง คน แล้วก็มีแฟนหนู แล้วก็หนู ก็รวมทั้งหมดก็ แปด คนค่ะ
ครับ
ค่ะ หนูก็ได้เดินทางอะค่ะ ก็ออกจากตัวสระบุรีอะค่ะ ก็ตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ แล้วก็เดินทางไปที่ต่างจังหวัดอะค่ะ ก็ถึงก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเลย ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
อืม
ค่ะ ไปถึงนู่นก็เช้าค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังเข้าที่พักยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันต้องรอเช็กอินเข้าก็ประมาณ บ่ายโมง
อืม
ค่ะ ระหว่างที่หนูรออะค่ะ ก็ อ่า พี่สาวก็ได้พาไปเที่ยวแวะที่ต่าง ๆ แวะทานข้าว แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ยังสนุกสนานกันอยู่ค่ะ
ครับ
จนเวลาผ่านไปเราก็ได้แวะเที่ยวนู่นนี่นั่นน่ะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ แล้วก็จนเวลาผ่านไปถึงประมาณเที่ยงอะค่ะ
อืม
ก็พี่สาวก็ได้บอกว่า อ่า เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักกัน เพราะว่ามันใกล้บ่ายโมงแล้วแล้วก็
อืม ครับ
ค่ะ ใช้เวลาเดินทางไปก็ไปถึงที่พักที่เราจองไว้อะค่ะ ก็ประมาณ บ่ายโมง
อืม
ค่ะ พอถึงที่พักอะค่ะ ก็เจอคุณยาย คุณยายเจ้าของบ้านน่ะค่ะ ที่เราได้จองไว้
ครับ
ค่ะ หนูก็ อ่า ได้พูดคุยกับคุณยาย คุณยายเขาก็คุยดีนะคะพี่แจ๊ค ก็คือถามเราเลยว่า เรามาจากที่ไหน จังหวัดอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คุยกันปกติเลยค่ะ ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้เอะใจ ก็ เฮ้ย เห็นวิว เห็นบรรยากาศที่เราจองมา
อืม
ก็คือโอเคเลยค่ะ คือตอนนั้นไม่ได้กลัว ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ไม่มีอะไรที่จะต้องจะนึกถึงเรื่องผีอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออเออ
คือตอนนั้นคือหนูไม่ได้แบบ คือด้วยอารมณ์ที่เราตั้งใจมาเที่ยวมาพักผ่อนกับครอบครัวด้วยค่ะ
ครับ ครับ
หนูก็ไม่ได้แบบกังวล ไม่ได้อะไรเลย
อืม
ตอนนั้น ค่ะ หนูก็ แล้วคุณยายเขาก็ให้กุญแจ
อืม
ให้กุญแจ ก็หนูจองไปทั้งหมด สาม ห้อง แต่ว่าหนูบอกก่อนนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
บ้านที่หนูจองไปอะค่ะ ทั้งหมดอะมันมี สี่ ห้อง
อืม
ค่ะ แล้วก็มันจะมีชั้นบน สอง ห้อง แล้วก็ชั้นล่างอะค่ะ สอง ห้อง
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีพี่หนูที่ไปกัน สี่ คน เขาก็ได้นอนข้างบนอะค่ะคนละห้อง
อืม
แล้ว แล้วส่วนหนูกับแฟนอะค่ะ ได้นอนข้างล่างกัน
ครับ
ก็คือห้องหนึ่งนอนกับแฟน แล้วก็อีกห้องหนึ่งไม่มีใครนอนค่ะ
อืม
ค่ะ ระหว่างนั้นก็น่าจะ ก็แยกย้ายกันเข้าห้อง ก็ พี่ก็บอกว่า "เดี๋ยวนอนห้องนี้นะ" หนูก็ อ่า ไม่เป็นไร เพราะว่าวิวอะไรมันก็สวยอยู่ค่ะตรงนั้น
อืม
ค่ะ หนูก็ได้เข้าไปพักผ่อนกัน แล้วก็แยกย้ายกันเก็บของจนประมาณ บ่ายสอง
ครับ
ก็เลย ค่ะ ก็เลยคุยกันไว้ว่า งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก ก็คือช่วงประมาณ ห้าโมงเย็น นะ เพราะว่าเราเดินทางมาตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
คือไม่ได้ คือไม่ค่อยได้ ไม่ได้พักกันเลย ก็คือยันเช้า เพราะว่าพอมาถึงเช้าเราก็เที่ยวต่อกันจนถึงบ่ายอีกวันหนึ่ง
อืม
ค่ะ ระหว่างนี้ก็พากันแยกย้ายกัน ก็มานัดเจอกันอีกคือประมาณ ห้าหกโมงเย็น เพื่อที่จะแบบออกไปซื้อของกัน
ครับ
หรือออกไปเดินเล่นกันน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าแถวละแวกนั้นมันจะเป็นที่ ท ท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ พอถึงเวลาประมาณ ห้าโมงอะค่ะ ห้าโมงเย็น ก็ได้ออกมาเจอกันข้างหน้าบ้าน
อืม
ก็ ค่ะ หนูก็เลยแบบชวนแฟนว่า "เฮ้ย เธอ เราอยากไปเที่ยว อะ ไม่ใช่ เราอยากไปถ่ายรูปแถวโซนหลังบ้าน"
อืม
เพราะว่าแถวโซนหลังบ้านน่ะค่ะพี่แจ๊ค มันจะเป็นวิว วิวแม่น้ำอะค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะสวย
ครับ อืม
แล้วก็ดูแบบว่าพระอาทิตย์ตกได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอหนูก็ชวนแฟนว่า "เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนี้กันนะ" ค่ะ แล้วระหว่างที่หนูกับแฟนอะค่ะพี่แจ๊ค แต่หนู หนูกับแฟนก็พากันเดินไปที่หลังบ้าน
อืม
หลังบ้าน ใช่ไหมคะ ตรงวิวที่ ส จะถ่ายกัน
ครับ
แล้วพอหนูก็เลยได้มองย้อนกลับมาตรงที่ห้องพักตัวเองอะค่ะ
อา
หนูก็ได้เจอศาล
อา
ค่ะ เป็นศาลที่ติดกับตัวห้องนอนหนูเลยค่ะพี่แจ๊ค
ศาลศาลอะไร
มันเป็นเหมือน อ่า เหมือนศาลตายายค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว
อ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันคือติดกับตัวห้องนอนที่หนูนอนเลยค่ะ
ใหญ่ไหมครับ
ก็ไม่ ไม่ใหญ่มากค่ะ
เป็นศาลเป็นศาลแบบเสาตั้งขึ้นมาหรือเป็นศาลสี่ สี่เสา
เป็นศาล สี่ เสา เป็นศาลเหมือน อ่าที่
ตายายปกติเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อ่าโอเคโอเคอืมอืม
ค่ะ แล้วก็มีเหมือนดอกไม้อะไรห้อยอยู่อะค่ะเป็นเก่าๆ
แต่อยู่ติดกับห้องนอนเรานะ
ใช่ค่ะ ติดอยู่แบบ
อืม
อยู่บนแบบหัวนอนหนูเลยอะค่ะ พี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
ใช่ หนูก็เลยแบบสะกิดแฟน หนูก็เลยบอกว่า "เธอ ทำไมมีศาลด้วยอะ ทำไมตอนที่เราเข้ามาเราไม่เห็นเลย"
ครับ
ค่ะ หนูก็เลยแบบสะกิดแฟน แล้วหนูก็เลยได้ยกมือไหว้ หนูก็เลยยกมือไหว้ หนูก็เลยบอกว่า "หนูขอมาเที่ยวนะคะ หนูไม่ได้มารบกวนนะคะ"
อืม
หนูก็เลยพูดแบบนี้ไป
ครับ
ค่ะ แล้วหนูก็ได้ไปถ่ายรูปเล่นกันจนฟ้าก็จะเริ่มมืด เพราะว่ามัน ช่วงนั้นก็ประมาณเกือบ หก หกโมงได้แล้ว
อืม
ค่ะ แล้วหนูก็ยังแบบ <tsk> กังวลใจอยู่แบบทำไมศาลมันอยู่ติดกับที่นอนเราจัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันติดอยู่ในใจอะเนาะพอมันเห็นแล้วอะเออเออ
ใช่ใช่ค่ะ หนูก็เลยแบบมองว่า ทำไมศาลมันอยู่ติดกับที่นอนเรา คือติดเลยอะค่ะ
อืม
หนูก็เลยแบบมองกลับย้อนไปอีกทีหนึ่ง หนูก็ อะ พยายามไม่ ไม่เป็นอะไรหรอก ไม่คิดสงสัยกับมันเป็นที่ตั้งของเขามั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ หนูก็ชวนแฟนกลับไป
ครับ
พอเดินกลับไปหนูก็ไม่ได้คุยอะไรกับแบบพวกพี่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่ได้บอก ค่ะ หนูก็ได้ไปซื้อของมากินกันจนประมาณเกือบ
อืม
ทุ่มหนึ่ง ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ พอประมาณ ทุ่มหนึ่ง ใช่ไหมคะ หนูก็ได้ อ่า ซื้อของมานั่งกิน กินข้าว ทานข้าว ปาร์ตีอะไรกันน่ะค่ะ จนเวลาก็ค่อนข้างที่จะเริ่มมืดเริ่มดึกค่ะ ก็ประมาณ น่าจะประมาณ สามทุ่ม
อืม
ที่ต่างจังหวัดก็ประมาณ สามทุ่ม นี้ก็ มันก็เริ่ม
เงียบ
เริ่มเงียบ ใช่ค่ะเริ่มเงียบ
อืม
แล้วก็เริ่มมืด แล้วตลาด แล้วก็บ้านคนต่าง ๆ อะค่ะ ก็เริ่ม เริ่มปิดไฟ เริ่มแบบ
อืม
เก็บของอะไรเข้าไปหมดแล้วค่ะ
อืม
หนูก็เลย พอมันเริ่มดึกเรื่อย ๆ ด้วยความที่หนูก็เมื่อยด้วย เพราะว่าเดินทางมาตั้งแต่เที่ยงคืนวันหนึ่ง
ครับ
หนูก็เลยบอกแฟนอะค่ะว่า "เฮ้ย เธอ เดี๋ยวเราเข้าไปรอในห้องนะ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำรอ"ค่ะ
อืม
หนูก็ เข้า เข้าไปน่าจะประมาณเกือบ สี่ทุ่ม อะค่ะ
ครับ
หนูก็ได้ไปอาบน้ำทำภารกิจของหนูจนเสร็จ ค่ะ แล้วหนูก็ได้นั่งเล่นแป๊บหนึ่ง แล้วประมาณ น่าจะประมาณ ห้าทุ่ม กว่าค่ะพี่แจ๊คห้าทุ่ม
อืม
เกือบเที่ยงคืน
อืม
ค่ะ แฟนหนูก็ได้ตามเข้าไป
ครับ
ค่ะ พอตามเข้าไปเขาก็ได้ไปอาบน้ำทำภารกิจของเขาจนเสร็จค่ะ แล้วก็ประมาณ หนูก็แบบ อ่า บอกเขาว่า "เดี๋ยวปิดไฟนอนกันนะ"แล้วก็
อืม
เหลือไฟไว้ดวงหนึ่ง ก็คือตรงหน้าห้องน้ำ เพราะว่าหนูเป็นไม่
อืม
อ่า หนูไม่ชอบอะไรที่มันมืดมาก มันจะเหลือเป็นไฟแบบอ่อน ๆ น่ะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ เป็นไฟอ่อน ๆ หนูก็เลยบอกว่า "เดี๋ยว เหลือไฟไว้ดวงหนึ่ง
อืม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามานอนกัน" เพราะว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งแล้ว
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
พอหนูได้มานอน กำลังจะล้มตัวนอนอะค่ะ หนู ภาพหนูก็ยังนึกถึงศาลตัวนั้นอยู่ หนูก็ไม่รู้หนูเป็นอะไร
อา
ค่ะ หนูก็นึกถึงศาลตัวนี้อยู่ หนูก็เลยสะกิดแฟนว่า "เธอ เดี๋ยวเรา อ่า ลุกขึ้นมาไหว้ที่นอนกัน อ่า ไหว้ ไหว้กันก่อนไหม ก่อนนอนไหม"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วแฟนก็ลุกขึ้นมา ค่ะ แล้วเขาก็ อ่า ได้สวดมนต์ไหว้พระ หนูก็สวดมนต์ไหว้พระ แล้วหนูก็ยังพูดคำเดิมค่ะว่า "หนูขอมาเที่ยวนะ หนูไม่ได้มารบกวน หนูไม่ได้มาทำร้ายใครค่ะขอมาพัก
อืม อืม
หนึ่ง คืนมาเที่ยว" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ระหว่างนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระอะไรเสร็จ ก็พากันนอน พอกำลังนอนค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ระหว่างที่หนูกำลังเคลิ้มหลับอะค่ะ ช่วงเวลานั้นน่าจะประมาณเที่ยงคืนเกือบตี หนึ่ง ได้ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ ประมาณเหมือนจะเคลิ้มหลับอะค่ะ หนูก็ได้ยินเสียงเหมือน เหมือนข้อเท้าอะค่ะ
เหมือนข้อเท้า
เสียงแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเหมือนมัน เหมือนมันตีกันอะพี่ เหมือนคนเดินอะ แล้วเสียงมัน
เดี๋ยวนะ เหมือน เหมือนคนใส่กำไลข้อเท้าเหรอครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อาๆ
ใช่
ๆๆเออ
ใช่ค่ะ เสียงมันแบบวนอยู่ในหูหนู ข้าง ๆ หูหนูค่ะพี่
เออ
แล้วตรงนั้นหนูก็ยังคิดอยู่ว่า ตรงนั้นน่ะมันคือศาล คืออยู่ข้าง ๆ หนูเลยอะค่ะ
ครับ
หนูแบบได้ยินแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอยู่ข้าง
ครับ
ๆ หูหนูเลย หนูก็เริ่ม อยู่ ๆ อะค่ะ ขนหนูก็ลุกแบบลุกฟู่ขึ้นมาเลย
อา
เริ่มรู้สึกใจไม่ดีแบบ
อา
เฮ้ย ทำไมรู้สึกกลัวขนาดนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูก็แบบทำไมรู้สึกกลัวจังแบบ แล้วก็เสียงนั้นก็ยังไม่ไปนะพี่แจ๊ค ก็ยังแบบ
เออ หมายถึงว่าเขาอยู่กับที่เหรอครับเสียงเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เสียงเหมือนคนเดินน่ะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงคนเดิน มันได้ยินเสียงเหมือนกระดิ่งเท้า เหมือนข้อเท้าคนน่ะค่ะ
เข้าใจเข้าใจหมายถึงว่าเสียงเนี้ยเขาย่ำอยู่กับที่ไม่ได้เดินรอบๆตัวเรารอบๆบ้านถูกไหม
อ๋อ
อ่า
ใช่ค่ะ เดินอยู่ เสียงอยู่กับที่เลย
เออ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 
ใช่ค่ะ
เออ
มันก็เสียงแบบดัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วขนหนูก็ลุก
อ่า อ่า
หนูก็เริ่มรู้สึกกลัว
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะหนูก็ทำอะไรไม่ถูก หนูก็เลยได้ หนูก็เลยตัดสินใจพูดว่า "เสียงแอร์หรือเปล่าเนี่ย" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็แบบสะกิดแฟน หนูก็เลยรีบสะกิดแฟนบอก "เธอเสียงแอร์หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเสียงแอร์ดังจัง" หนูก็เลยพูดแบบนี้
อืม
หนู แล้วทีนี้แฟนก็เลยบอกว่า แฟนก็เลยสะดุ้งตื่น เขาก็เลยบอกว่า "ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
" อืม หนูก็เลยบอกว่า "แต่เราได้ยินเสียงแอร์หรือเปล่า เสียงแอร์มันดัง เรานอนไม่หลับ"
ครับ ครับ
หนูก็เลยพูดอย่างงี้ แล้วหนูก็เลยบอกว่า "มันร้อนด้วยเนี่ย ร้อน ร้อนมาก" คือตอนนั้นน่ะหนูพยายามแบบพูดให้ไม่ได้ยินเสียงตัวนั้นน่ะค่ะ
อืม
แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไร หนูก็เลยเอา พูดเรื่องแอร์ขึ้นมา
อืม
ระหว่างที่หนูพูดน่ะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เสียงมันก็ได้เงียบไป
อ่า
ค่ะ พอเงียบไป หนู แล้วแฟนหนูอะก็เลยได้เบาแอร์ลงนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาบอก เพราะว่าหนูบอกว่าหนูร้อน
ครับ
ค่ะ เสียงก็ได้เงียบไปพักหนึ่ง
อ่า
หนูก็เลย อะ พยายามไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไร อย่างเงี้ยค่ะ แบบ
อ่า
จะไม่ จะไม่คิด จะพยายามข่มตาหลับ เพราะว่าตอนนั้นก็เวลาค่อนข้างดึกมาก
ครับ
ๆ แล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ หนูก็แบบหลับ ๆ พยายามแบบคิดในใจ หลับ ๆ เราต้องหลับ เราต้องนอนเพราะว่าทั้งเหนื่อยด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็เวลาผ่านไปน่าจะประมาณเกือบ น่าจะตี สอง กว่า ๆ ได้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ค่ะ ระหว่างที่หนูกำลังจะเคลิ้มหลับอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
อืม
หนูก็เห อ่า ได้ยินเหมือนเสียงลมอะค่ะเบา ๆ
อืม
พอหนูได้ยินเสียงลมเบา ๆ อะค่ะ หนูก็เลยแบบหันหน้าไปอีกฝั่ง ฝั่งที่หนูนอน ใช่ไหมคะ มันจะเป็นเหมือนกระจกอะค่ะ แล้วก็มีผ้าม่าน
อืม
ค่ะ
อืม
หนูก็ได้หันหน้าไปมองตรงที่ผ้าม่าน เพราะว่าหนูได้ยินเสียงลม ระหว่างที่หนูมองไปตรงผ้าม่านอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
หนูเห็นเป็นหน้าผู้ชายค่ะ
อืม
ส่องอยู่ตรงผ้าม่านตรงกระจกอะค่ะ แล้วก็จ้องมาที่หนู
ส่องจากข้างนอกเข้ามา
ใช่ค่ะอยู่ติดกับกระจกเลย
เออ
แล้วก็ส่อง
เออ
แล้วก็จ้องแบบตาถลนแบบจ้องหน้ามองหนูอะค่ะ
อ่า
แล้วตอนนั้นคือหนูแบบตัวแข็ง แล้วก็มันคล้าย
อ่า
ๆ กับอารมณ์โดน โดนอำอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ แล้วแบบขยับตัวไม่ได้ หนูขยับตัวไม่ได้ แล้วก็ได้แต่มองเขา แล้วก็แบบจะกรี๊ดหนูก็กรี๊ดไม่ได้ จะเรียกแฟนหนูก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
อ่า
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะค่ะก็จ้อง
อ่า
จ้องแบบก้มหน้า แล้วก็จ้องมองหนูอยู่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ หนูก็แบบสะกิดแบบพยายามแบบจะเรียกแฟนก็เรียกไม่ได้ จะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ได้ จะร้องไม่ได้
อืม
หนูก็เลย อืม คิดในใจแค่ว่าอย่าทำอะไรนะ อย่าทำอะไรนะ แล้วหนูก็แบบพยายามเรียกแฟนค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ยังจ้องแบบจ้อง หนูยังจำหน้าเขาได้อยู่เลยตอนนั้น
อ่า อ่า
ค่ะ แล้วเขาก็จ้องหน้าหนู หนูก็เลยแบบพยายามจะดิ้น
ครับ
ๆ อะค่ะ แล้วแฟนอะค่ะ แฟนหนูก็เลยสะกิดแบบ "เธอ ๆ เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร?"
อืม
ค่ะ หนูก็เลยได้สะดุ้งขึ้นมา หนู วินาทีนั้นค่ะพี่แจ๊ค หนูรีบหันหน้าไปฝั่งแฟนหนูค่ะ แล้วหนูก็ได้บีบ
อืม
คือบีบมือเขาแบบแน่นมากค่ะ แล้วหนูก็พยายามแบบกอด
ครับ
กอดแน่น ๆ แต่หนูก็ไม่พูดอะไรนะคะ เพราะว่า
อืม
หนู ตอนนั้นน่ะคือแบบกลัว แล้วแบบกลัวสติตัวเองหลุดด้วยตอนนั้น
อืม อืม
ค่ะ หนูก็แบบยังไม่พูด แฟนหนูก็ถาม "เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร?" หนูก็เลย หนูก็พยายามแบบไม่พูด ไม่พูดถึงตอนนั้นก็พยายามแบบว่า
อืมอืมอืม
"นอน ๆ ๆ" อะไรอย่างงี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นคือไม่กล้าพูดเลย คือแบบถ้าพูดไปแบบกลัวแบบมันจะเป็นอะไร
อา
อย่างเงี้ย กลัวแบบไม่ได้นอนกันไปหมดค่ะ
ครับ
หนูก็เลยแบบพยายามไม่พูด แต่รู้สึกว่าตัวเองกลัวมากตอนนั้น
ครับ
กลัวแบบ
อื
กลัวมาก
ม ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พยายามหลับ หนูก็พยายามแบบนอน นอน เราต้องนอน เราต้องข่มตาหลับ พยายามไม่คิด แต่คือระหว่างที่หนูแบบพยายามไม่คิด
อา
คือหน้าผู้ชายอะค่ะ คือวนเวียนอยู่ในแบบ ในหัวหนูอยู่วนเวียนอยู่ในใบหน้าหนูอะค่ะ
อืม
ที่ตรงตอนที่เขาจ้องหน้าหนู หนูยังจำภาพได้อยู่เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
อา
แล้วทีนี้หนูก็พยายามหลับ ๆ ๆ ๆ หนูก็เหมือนจะหลับไปแป๊บหนึ่งอะค่ะพี่แจ๊ค
อา ครับ
อ่า นาฬิกาก็ปลุก เพราะว่าหนูอะตั้งปลุกไว้ประมาณตี ห้า
อา
ใช่ค่ะ หนูตั้งติ ปลุกไว้ประมาณตี ห้าเพราะว่าหนูจะตื่นมาใส่บาตร
ๆครับ อืม
ก็คือชวนพี่ชวนแฟนอะค่ะ พอ อ่า ตื่นมาใส่บาตรกันตอนประมาณตี
ครับ
ห้า กว่าๆ
ครับ
ค่ะพี่แจ๊ค หนูก็ อ่า พอเขาได้ออกมา หนูก็ยังไม่กล้าเล่า แฟนหนูก็ถามว่า
อืม
"เป็นอะไร?" หนูก็บอก หนูก็ไม่กล้าเล่า หนูก็ปัดไปเรื่องอื่นก่อน
อืม อืม
เพราะว่าที่หนูไม่กล้าเล่า เพราะว่าเรายังอยู่ที่ห้องนั้นอยู่
ครับ
แล้วก็เรายังอยู่ที่บ้านหลังนั้นอยู่
เราต้องอยู่อีกกี่คืนอะ
ค่ะ อ่า หนูอยู่แค่คืนเดียวค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเรา
โอเค
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมัน
อืม
หกโมง เพราะว่าหนูต้องรอเช็กเอาต์ก็เที่ยงอะค่ะ
อื ม ๆ ๆ
ใช่ ตอนนั้นหนู เรายังไม่ได้ออกจากบ้าน หนูก็เลยยังไม่กล้าพูด
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ออกมาใส่บาตรกัน
อืม
ค่ะ หนูก็พากันใส่บาตรกับพี่สาวกับแฟนหนูก็ใส่ปกติ ทำตัวปกติทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็เวลาก็ผ่านไปน่าจะประมาณเกือบ หกโมงเช้า อะค่ะ มันก็ฟ้ามันก็เริ่มจะสว่าง
อืม ครับ
ค่ะ แล้วหนูก็คิด หนูก็เลยบอกว่า อ่า พอใส่บาตรเสร็จหนูก็เลยบอกแฟนว่า "เดี๋ยวเรากลับไปนอนต่อนะ เพราะว่าเมื่อคืนเรา
อืม
เราไม่ค่อยได้นอนเลย
อืม
" อืม แฟนก็แบบ "ทำไมไม่นอน?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็บอก "เออ เรายังไม่ค่อยได้นอนเลย เราขอเข้าไปนอนก่อนได้ไหมเพราะว่าเรารอเช็กเอาต์
ครับ
ก็คือประมาณ อ่าก่อนเที่ยง"
เที่ยง
ใช่ค่ะ
อืม ๆ
ก็เลยบอก อา โอเค ก็พี่สาวก็เลยบอกว่า "งั้นเดี๋ยวเราไปนอนกัน แล้วก็มาเจอกันอีกทีก็คือตอนเที่ยง
ครับ
" ค่ะ แล้วหนูก็ได้เข้าไปอีก ได้เข้าไปนอนที่เดิมอะค่ะ
อืม
ห้องเดิมค่ะ หนูก็เข้าไป ระหว่างที่เข้าไปค่ะ กำลังล้มตัวลงนอนค่ะพี่แจ๊ค
อืม
หนูก็กำลังนอน พอกำลังหลับตาเคลิ้ม ๆ ได้อีกแป๊บหนึ่งอะค่ะ หนูก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูอะค่ะ เสียงลูกบิดอะค่ะ
อืม อืม
ดัง
ประตูห้อง
รอบหนึ่ง ใช่ค่ะ
อืม
หนูก็ได้ยินเสียงแบบดัง รอบหนึ่งแต่ในใจตอนนั้นน่ะค่ะ
อืม
หนูคิดว่า อ่า มันเช้าแล้วคงไม่เจอแน่ ๆ คงไม่ได้ ส
อืม
คงไม่โดนอีกแน่ๆ
ครับ
ค่ะ หนูคิดว่า อา สงสัยเป็นพี่สาวหนูเข้ามาเอาของหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ๆ ๆ
อ หนูก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วมันเสียงดังอีกรอบหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค เหมือนคนปิดประตูอะค่ะ
อืม อืม
เสียงดัง อีกรอบหนึ่ง
ครับ
หนูก็ หนูก็เลยแบบคิดในใจ จะเจออีกแล้วเหรอ
อืม
จะใช่เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดในใจ แล้วทีนี้อีกสักพักหนูได้ยินเสียงอะค่ะ เสียงคนเดินละ
ครับ
เสียงคนเดินลากเท้าค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เดินแบบครืด ๆ ๆ เสียงแบบเดินผ่านตรงปลายเตียงหนูอะค่ะ
อืม
แล้วระหว่างนั้นที่หนูได้ หนูได้ยินเสียงเดิน หนูก็เลยลืมตามาข้างหนึ่ง
อืม
ค่ะ อารมณ์เหมือนเมื่อคืนเลยค่ะพี่แจ๊ค เหมือนแบบทำอะไรไม่ได้ มันอารมณ์เหมือนโดนอำ
อืม
ใช่ หนูก็เลยลืมตามาข้างหนึ่ง พอลืม ระหว่างที่หนูลืมตามาข้างหนึ่งอะค่ะ หนูเห็นผู้หญิง
อืม
ตอนเช้าเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแบบเดินก้มหน้าค่ะ
ครับ
ผมยาว ๆ เป็น เป็นผู้หญิงเดินก้มหน้า
อืม
แล้วก็เดิน ๆ ๆ ผ่านมาแบบเสียงลากเท้าเดินมาตรงปลายเตียงค่ะ
อืม
แล้วก็อ้อม อ้อมมาฝั่งหนู ค่ะ พอเดินอ้อมมาฝั่งหนูปุ๊บ แล้วตรงข้าง ๆ หนูอะค่ะ มันจะมีโซฟาเล็ก ๆ อ่า เป็นที่นั่ง ใช่ไหมคะ ค่ะ พอเดินมาปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นก็หยุด
อืม
มานั่งอยู่ตรง อ่า ข้าง ๆ หนู ข้าง ๆ เตียงหนูเลย
อืม
แล้วก็ ค่ะ แล้วหนูก็พยายามมอง พยายามมองไป
อืม
พอ ล พยายามมองไป หนูก็ได้ยินเสียงเหมือนหายใจค่ะ
ครับ
หายใจแรง ๆ สอง ทีแบบ อย่างเงี้ยค่ะ สอง แบบสองที
อืม
หนูก็แบบไม่ใช่แล้ว โดนอีกแน่ ๆเจออีกแน่
อืม
ๆ หนูคิดในใจเจออีกแน่ ๆ เจออีกแล้วเหรอ
อืม
เมื่อคืนก็ยังไม่ได้นอนเลย คือตอนนี้จะกลับมานอนก็ยังไม่ได้นอนอีกเลย มาเจออีกแล้ว
อืม
หนูก็เลยพยายามมองไปอะค่ะ พยายามมอง ระหว่างที่หนูมองค่ะ หนูเห็นผู้หญิงอะค่ะหันหน้ามาที่หนู แล้วก็เป็นฉีกยิ้มให้หนูอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ค่ะ เป็นแบบยิ้ม ยิ้มให้หนู หนูก็เลยคิดใน หนูก็เลยบอกว่า "อย่าทำอะไรนะ อย่าทำอะไรนะ" หนูก็เลยแบบเหมือนพูดในใจค่ะ แบบอย่าทำอะไรนะ อย่าทำอะไรนะ แล้วระหว่างที่หนูบอกอย่าทำอะไรนะผู้หญิงอะค่ะก็เหมือนค่อย
อืม
ๆ ลุกอะค่ะพี่แจ๊ค คือเดิน ๆ ๆ ค่อย ๆลุก
อืม
แล้วก็เดินมาหาหนู แล้วก็ค่อย ๆ โอบกอดหนูอะค่ะ
ครับ
คือแบบกอด กอดตัวหนูเลยอะ
อืม
ค่ะ พอกอดตัวหนู หนูก็เลยบอกว่า "อย่ากอด อึดอัด" หนูก็เลยพูด พูดแบบ "อย่ากอด อึดอัด อย่ากอด อึดอัด" คือตอนนั้นทั้งกลัวอะค่ะพี่แจ๊ค เพราะรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนแน่ๆ
อา
ค่ะ หนูก็บอก "อย่ากอด อึดอัด อย่ากอด
อา
อึดอัด" หนูก็เลยพูดแบบนี้
อา
ค่ะ ข เหมือนยิ่งหนูพูดเขาก็ยิ่งกอดหนูอะค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาก็ยิ่งกอด แล้วเขาก็หันหน้าเหมือนมาฝั่งหนูอะค่ะ แล้วเขาก็ยิ้ม พอเขา
อืม
ค่ะ แล้วเขาก็กอด แล้วเขาก็ยิ้ม หนูก็พยายามแบบหลับตาเพื่อที่เราไม่อยากเห็นน่ะค่ะ
อืม ครับ
หนูก็เลยตั้งสติ หนูก็เลยเอานิ้วตัวเองอะค่ะยกขึ้นมา แล้วหนูก็เลยเอาเล็บอะค่ะจิกไปทีละนิ้ว
อา
เพื่อที่จะให้ตัวเอง
ตื่น
หลุดออกมาจากตรงนั้นใช่ค่ะ
เอ อ
หนูก็เลยแบบพยายามจิก ๆ หนูจิกนิ้วตัวเองจนครบทุกนิ้วอะค่ะพี่แจ๊ค
ๆครับ
ค่ะ รุ หนูรู้สึกนะตอนที่หนูจิก แต่แค่มันทำอะไรไม่ได้
ครับ
ค่ะ หนูก็จิก ๆ ๆ อะ ไม่ได้ ทำแบบนี้ก็ไม่ได้ ไม่หลุด
อืม
หนูก็เลยพยายามตั้งสติอีกรอบหนึ่ง หนูก็เลยตั้งแบบท่องนะโมอะค่ะแบบนะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับ
อะระหะโต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
หนูท่องวนไปวนมาอยู่ประมาณ สาม รอบ
อืม
ค่ะ ก็ยังไม่หลุดพี่แจ๊ค แล้วตอนนั้นด้วยความที่ทั้งกลัว
อืม
กลัวมาก
ครับ
ๆ แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้ หนูแบบขยับก็ไม่ได้ เรียกแฟนที่นอนอยู่ข้าง ๆ ก็ไม่ได้
อา
ค่ะ หนูก็เลย มันจากความกลัวค่ะพี่แจ๊ค มันเลยกลายเหมือนเริ่มจะโมโห
ครับ
เพราะว่าหนูไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ยันตอนเช้าหนูก็ยังไม่ได้นอน
อืม อืม
ค่ะ หนูก็เลยเริ่มโมโหแล้ว ไม่ไหวแล้ว หนูก็เลยพูดไปคำหนึ่งว่า
อืม
"กูจะแช่งมึงนะ" หนูก็เลยบอกเงี้ย
อืม
หนูก็เลยบอก
อืม
"กูจะแช่งมึงนะ กูจะแช่งมึงนะ"
ครับ
หนูพูด หนูพูดแบบเนี้ยค่ะ ประมาณ สอง รอบ
ครับ
พอหนูพูดไป ผู้หญิงคนนั้นน่ะค่ะ ก็ได้ปล่อยมือแล้วก็หายไปเลย
เออ
ค่ะ
ครับ
พอ พอหายไปแล้วแฟนหนูอะค่ะ ก็ได้สะกิดหนู เขาบอกว่าหนูดิ้นแรงมาก
อืม
ค่ะ เขาบอกว่าเห็นหนูดิ้นแรง แล้วก็แบบเสียงดัง อื้อ ๆ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาก็แบบสะกิดหนู พอสะกิดหนู หนูก็เลยได้ลุกขึ้นมา พอหนูลุกขึ้นมาด้วยความที่ตอนนั้นหนูโมโหมากค่ะพี่แจ๊ค
เออ
ค่ะ หนูก็เลยได้หันหน้าไปฝั่งที่ศาล
ครับ
หนูก็เลยบอกว่า "ปล่อยให้เข้ามาได้ไงเนี่ย
อืม
" ด้วยความอารมณ์โมโหของหนูตอนนั้น หนูก็เลยบอก
อืม
"ปล่อยให้เข้ามาได้ไงเนี่ย ปล่อยให้เข้ามาได้ไง ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน" หนูก็เลยพูดไปแบบเนี้ยค่ะ
ๆครับ ครับ
ใช่ แล้วทีนี้แฟนหนูก็เลยบอกว่า แฟนหนูก็ทำแบบหน้างงอะค่ะ เขาก็เลยแบบ "เธอเป็นอะไรอะ
อา
เราเห็นเธอเป็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
เออ
" หนูก็เลยบอกว่า "เรายังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
อา
เจออีกแล้ว เจอดี" หนูก็เลยบอกเงี้ย
อืม
ด้วยความที่หนูโมโห หนูหันหน้าไปหาแฟนหนูบอก "เจอดี เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
ออกจากตรงนี้ก่อน รีบออกจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บของกัน"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ตอนนั้นก็น่าจะเช้า ก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปด โมงเช้าได้แล้วค่ะ
ครับ ๆ
ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่า "เรายังไม่ได้นอนเลย
อืม
เดี๋ยวเราขอนอนนะ" หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแฟนหนูก็ตื่นเลย ตอนนั้นก็ได้พากันอาบน้ำเลย ก็คืออาบน้ำเตรียมเช็กเอาต์ออกไปเลยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ เพราะว่าอยู่ไม่ ได้แล้ว
อืม ๆ ๆ เข้าใจอืม
เพราะว่าจะนอนไม่นอนใช่ค่ะ
อยู่ไม่ได้หรอกอืม
เพราะ
อืม
จะนอนไม่นอน คือก็เจออยู่ดี
อืม
ค่ะ หนูก็ยัง แล้วทีนี้ก็เลยพากันเตรียม
ครับ
พากันเก็บของย้าย จะย้ายออกไป ก็เลยแบบ
อืม
รอพี่ ก็โทรหาพี่ แล้วก็พากันเก็บของรอเช็กเอาต์ค่ะ
อื ม ๆ ๆ ๆ
ค่ะ ระหว่างที่ออกไปหนูก็
ครับ อืม
ได้เล่าให้พี่สาวฟังเล่าให้พี่ทุกคนฟังหมดเลยว่าเราเจออะไรมาบ้าง
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็หนูก็บอกแฟนหนูว่า "เนี่ยเราเจอแบบนี้ ๆ มาทั้งคืนเลย เชื่อไหมเรายังไม่ได้นอนเลย" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพี่สาวหนูบอกว่า พี่สาวหนูพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า "ที่นั่นมันมีศาลด้วยเหรอ?"
อืม
ยันตอนเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค พี่สาวหนูยังไม่รู้เลยว่าที่นั่นมีศาล
อืม แต่เราไม่ได้ถ่ายรูปไว้ถูกไหม?
หนู ใช่ค่ะ แต่ว่ามันมีมีวิดีโอตอนที่หนูถ่ายแบบไอ้นี่อยู่ค่ะ
อา อา
ใช่ หนูก็ให้เขาดูบอกว่า "เนี่ย
อา
ศาลศาลอยู่ตรงนี้"
อา
แล้วทุกคนก็ตกใจว่า "เฮ้ย ทำไมศาลมันมาตั้งอยู่ติดกับหัวนอนเราเลย" คือติดกับที่นอนเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
ใช่
ครับ
ค่ะ เรื่องก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืม โดยปกติแล้วส่วนมากศาลนี่ก็จะถูกแบบตั้งให้มันดูแยกจากโซนที่พัก ถ้าเป็นทำที่พักลักษณะแบบนี้ถูกไหม
ใช่
อาจจะอยู่ทางเข้าข้างหน้า
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อาจจะอยู่ตรงกลางหรืออาจจะไปอยู่ข้างหลังเลยแต่เนี่ยดูเหมือนว่าเขาเลือกที่จะเอามาสร้างติดกับที่นอนตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแพนเจออะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ค่ะ ทั้งผู้หญิง ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับศาลนี้ละ น่าจะเป็นอะไรตรงนั้น
ค่ะ
ที่คุณแพนบอกหันไปวีนศาลนี่ก็คือเหมือนกับกำลังตำหนิเจ้าที่ตายายว่าปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาได้ยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ดูแลลูกค้า
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
เออแต่ดูเหมือนว่าคนอื่นไม่มีใครเจอ
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเจอเลย มีหนูอยู่คนเดียว
ไม่มีใครรู้สึกเลยข้างบนก็นอนกันสบาย
ใช่ค่ะ ด้วยความที่น่าจะศาลมันติดกับฝั่งที่หนูนอนด้วย
ค่ะ อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูเลือกนอนอีกฝั่งที่ติดกับศาลเลย <chuckles>
แต่ตอนเช็คเอาท์ก็ไม่ได้เล่าให้กับทางที่พักฟัง
ไม่ได้เล่าค่ะเพราะตอนนั้นมัวแต่แบบออกเลย
อ่า ไม่ไหวใช่ไหม
ก็คือเช็กเอาต์ ใช่ค่ะ หนูก็เอาคืน
เออ
เอากุญแจคืน แล้วหนูก็ออก พอออกมาได้ไปนั่งพักกัน
เออ
หนูก็เล่าให้ทุกคนฟังหมดเลย
เออ อ๋อ
ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นตอนที่คุณแพนเล่าอ่ะคุณแพนเสียงสั่นมากกลัวใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้หนูยังรู้สึกกลัวอยู่เลย
เออ
เพราะว่าหนูภาพที่หนูเห็นอะค่ะ
เออ
หนูยังจำหน้าเขาได้อยู่เลย แค่หนูไม่รู้ว่าเขาคือใครเฉย ๆ เพราะหนูไม่เคยเจอมาก่อนเลย
อืม เออสมมุติว่าถ้ามีโอกาสกลับไปตรงนี้อีก
ค่ะ
จะกลับไปเช็คไหม
<chuckles> ก็กลัวอยู่ ค่ะ
<laughs> จะกลับไปถามคนที่เขา
<chuckles>
ให้เราเช่าไหมว่าเนี่ยหนูเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาเนี่ย
<chuckles> ใช่ แต่ตอนเช้าหนูไม่เจอ
เออ
ไม่เจอคุณยายค่ะหนูเจอน่าจะเป็นหลานเขา
อืม อืม
ใช่ค่ะ หนูไม่ หนูไม่เจอคุณยาย
ตอนที่เราไปพักอะครับมีแขกคนอื่นไหม
ไม่มีเลยค่ะพี่แจ๊ค คือมีแค่ห้องพวกหนู สาม ห้อง
เอาเหรอมันมันเป็นวันแบบวันหยุดอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ อา เป็นวันธรรมดาค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อโอเคก็อาจจะเข้าใจได้ว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ ใช่
ถึงไม่มีคนเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้น
โอ้
อา หนูก็คิดว่ามันน่าจะเป็นวันธรรมดาเลยไม่มีใครเข้าพัก
อืม อืม
เพราะว่าพี่สาวหนูบอกอยู่ว่า "ทั้งบ้านหลังเนี้ยมีแค่เรา สาม ห้องนะ ก่อนจะตอนกลางคืนนะคะเขาบอก
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมเอาโอเคโอเคคุณแพนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นผมเรียกมันว่าแผลสดก็แล้วกันนะ
<chuckles>
กับเรื่องนี้ที่ไปเจอไปเจอมาณยัง
ค่ะ
สถานที่พักแห่งหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
เออนะครับเหมือนเรื่องของ อ่า หลวงพี่กิต หลวงพี่กิตคือเศรษฐกิจดอนเมืองอ่ะเคยโทรมาเล่าเขาเคยไปพักที่รีสอร์ทแต่ศาลเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างหลัง
ค่ะ อืม
ศาลเนี่ยอยู่ข้างหน้าประตูทางเข้า
ค่ะ
แล้วเขาถ่ายรูปมาให้ดูด้วยคือศาลแบบ
อืม
ศาลอะ เอ
<chuckles>
อก็จะมีที่พักลักษณะแบบนี้ที่เออทำอะไรแปลกๆคือ เขาอาจจะมองรู้สึกว่ามันไม่แปลกแต่สำหรับคนเข้าไปพักอ่ะ
ค่ะ
มันจะรู้สึกแปลกๆอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูหนูไปที่ไหนอะ หนู ปกติศาลมันจะอยู่แบบ
อืม
อยู่ตรงมุมไหนมุมหนึ่งก็ได้ค่ะที่มันไม่ใช่อยู่ติดกับที่นอนขนาดนี้
ครับ
คืออันนี้อยู่ติดกับที่นอนเลยค่ะ
อืม
ติดกับห้องนอนหนูเลย
มันติดไปใช่ไหม
ใช่ค่ะติดแบบอยู่บนหัวนอนหนูเลยอะ
เออ
<chuckles>
เออนะครับอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องของอาจจะเป็น
ค่ะ
<laughs> ที่เขาทำไว้โดยที่เขาอาจจะต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแหละ
<chuckles> ค่ะ
นะโอเคคุณแพรนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณแพรนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ
นะขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus